สวัสดีครับ เจอกับผมอีกแล้วนะครับ ผมจะพาลุยสูตรพระเอกนะครับ สูตรพระเอกนะครับผมจัดใหม่นะครับเป็นพระเอกใหม่นะนะ พระเอกเก่าเข้ามานานแล้วนะครับผมก็เลยต้องปรับสูตรพระเอกใหม่นะครับ ใช้งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ อ่ะมาดูการปรับสูตรของผมนะครับนะ เอาผมจะตั้งก่อนนะครับเอาตัวตั้งนะเอาตัวตั้งเริ่มจากงวดไหนดีเอาเริ่มจากงวด อ่ะสามหนึ่งก็แล้วกันนะสามหนึ่งนะ ห้าแปด เจ็ดเจ็ดนะ หกหนึ่งนะ อันนี้เอาเลขล่างนะครับเลขล่างย้อนหลังไปนะย้อนหลังถัดไปนะ เอางวดสามเจ็ดไม่เอานะเพราะว่าเราคิดย้อนหลังนะครับ นะแต่เลขบนนะครับ นะไม่เอาย้อนหลังนะครับ ไม่เอาย้อนหลังนะอ้าว สี่หก เจ็ดแปดนะครับ เก้าหกนะ เก้าแปด สี่ห้า นี่ บนงวดที่แล้วนะครับออกสี่ห้านะนี่สี่ห้านะ อืม บนเอางวดปัจจุบันนะครับ แต่ล่างเอางวดย้อนหลังนะผมตั้งล่างก่อนนะเพราะล่างมันมาก่อนบนมันมาทีหลังนะ พูดแล้วก็สับสนอีกถ้าคนไม่เข้าใจนะเอาไปดูอย่างนี้ก็ได้อ่ะอ่ะอย่าให้ดูนะนะ นะ นี่เอาไขว้กันอย่างนี้นะอืมนี่แปดแต่ก็แปดเจ็ดแล้วก็สี่ห้าอย่างนี้นะแปดเจ็ดสี่ห้าอย่างนี้ นะ เอาอธิบายมากไปก็เหมือนเดิมนะคนเข้าใจก็แป๊บเดียวนะ คนไม่เข้าใจพูดยังไงก็ไม่เข้าใจหรอกครับอืมเอา ผมบวกให้ดูนะ ผมไปเร็วนะเพราะว่ามันเป็นสูตรเก่านะครับแต่มา จัดใหม่นะครับเพื่อพัฒนานะครับ เอาผมบวกนะครับได้เจ็ดกับเจ็ดนะนี่นี่สามสี่เนี่ยหกหนึ่งนี่ อันนี้ได้สองนะครับ อันนี้ได้หกนะครับ อันนี้ได้หก อ่าอันนี้ได้สามอันนี้ได้ห้า อันนี้ได้เก้า อันนี้ได้สองอันนี้ก็ได้สองนะบวกลงนะครับบวกลงนะนะ เอาบวกลงได้อย่างนี้นะผมไปเร็วนะครับเพราะมันเป็นสูตรเก่าแต่เอามาดัดแปลงเฉยๆ นะแต่ยังไม่ถึงช่วงดัดแปลงนะครับเอาเอาเจ็ดบวกเจ็ดนะครับได้สี่นะครับ อ่าบวกกันได้แปดอ่าบวกกันได้เก้าเอาบวกกันได้สิบสี่เอาเลขสี่ตัวเดียวบวกกันก็ได้สี่นะ เอาได้มาอีกแล้วหนึ่งตัวนะครับนะ ได้มาอีกแล้วหนึ่งตัวนะครับนี่คือตัวผลลัพธ์ที่เรา บวกมานะอ่า ต่อไปนะครับต่อไปคือรายการสำคัญนะ สำคัญนะครับให้ดูตรงนี้นะอ่าให้ดูตรงนี้นะ จากนี้ตัดถัดไปนะครับดูนะจับตาดูให้ดีนะครับอืม ได้สี่มาแล้วนะครับยกสี่ลงมาข้างล่างครับนะ นะก็นับ นับเพิ่มแต้มไปอีกนะครับ นับเพิ่มแต้มไปอีกเป็นห้านะครับ อ่า แปดเป็นเก้านะครับเก้าเป็นศูนย์ สี่เป็นห้า สี่เป็นห้านะเอาผม ผมจัดแบบนี้นะครับนะ ปรับสูตรใหม่นะครับเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์นะครับอ่ะดูกันไปนะครับนะ แล้วตัวที่สองทำไงครับตัวที่สองนะตัวที่สองนะครับ เอาสี่ตัวนี้นะครับ สี่นะครับบวกตัวของมันเองนะครับสี่บวกสี่ได้แปดนะครับอ่าได้แปดนะครับ ตรงนี้ผมไม่เพิ่มนะครับผมลดแต้มนะอ่าผมลดแต้ม แปดบวกแปดเป็นสิบหกนะครับได้หกลดแต้มนะครับเหลือห้านะ อ่าตัวนี้เหลือเก้านะอ่าเก้าบวกเก้าได้สิบแปดเอาได้แปดนะลูกนะอ่า อืมก็ลดแต้มลงมาก็จะเหลือเจ็ดนะครับเอานะไปเร็วนะครับ สี่บวกสี่เป็นแปดนะครับนะเอาลดแต้มก็จะเหลือเจ็ดนะครับ อ้าวไอตัวนี้ก็ได้แปดลดแต้มก็เหลือเจ็ดเนี่ย ได้มาแล้วอีกแถวหนึ่งนะครับ เราจะเอาแถวนี้นะครับเราจะเอาแถวนี้นะครับมาเป็นตัวที่เราจะ ประเมินประมาณการว่าเข้าหรือไม่เข้านะครับเอามาดูผลออกนะครับมาดูผลออกแต่ละงวดนะครับอ่า ไปเร็วนะครับช้าไม่ได้นะ เวลาจำกัดบางคนก็ไม่ชอบความช้าบางคนก็ไม่ชอบความเร็วนะ กะว่าจะเอาพอดีงวดนี้ออกเจ็ดแปดกับเจ็ดเจ็ดนะครับอืม เอางวดนี้ออกเก้าหกกับอะไรกับหกหนึ่งนะครับ อ่า เอางวดนี้ออกเก้าแปด กับอะไร กับแปดเจ็ดนะครับอ่างวดนี้ออกสี่ห้า กับอะไรกับสามเจ็ดนะครับงวดนี้ออกอะไร ยังไม่ทราบนะครับรอนะครับรอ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  วันที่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 หนึ่งนะครับทค หกแปดนะอ่ะหกแปดนะครับเอารอนะ อ่ามาดูผลงานนะครับมาดูผลงานนะอ่ามาดูตัวเลขว่าเข้ายังไงไม่เข้ายังไงนะครับ อ่ามาดูตัวนี้มาดูตัวนี้นะครับอ่า จับตาดูให้ดีนะครับงวดนี้ออกเจ็ดแปดใช่ไหมครับอ้าว มีเจ็ดมีแปดนะครับมีแปดมีเจ็ดนะเข้านะอืม วันนี้ออกเก้าหกนะครับเอามีไหมอ่ามีหกมีเก้ามีเก้ามีหกนะครับ เอางวดนี้ออกเก้าแปดใช่ไหมครับอ่าออกเก้าแปดนะมีเก้ามีแปดนะออกแปดเจ็ดด้วยมีแปดมีเจ็ดโอเคนะ งวดนี้ออกสี่ห้าใช่ไหมครับเอาเอาตัวนี้เข้านะครับอืมงวดต่อไปได้เลขสี่เลขห้าเลขแปดเลขเจ็ดไม่รู้จะจับกันยังไงนะครับจับคู่ยังไงก็ไม่รู้อ่ะ ลองไปจับดูเองนะครับอืม อ่าลองไปจับดูเองใครจับได้ตัวไหนอ่ะใครจับได้ตัวไหนนะครับ หรือจะให้ผมลองจับให้เอาลองจับให้มาดูตรงนี้นะครับ พูดยังกับ เล่นละครเลยทีนี้เอา เหมือนหนังขายยาเลยนะ เอามาดูจะจับให้นะครับมาดูนะครับจับให้ก็ได้นะครับ จับไปเลยจับไปเลยนะครับ อ่าเขาซื้อปากกาด้ามใหม่มาให้ลองใช้ดูสิ โอ้โหยังไม่เปิดเลย เขียนออกไหมในด้ามใหม่ <laughs> ด้ามใหม่จะเขียนออกไหม เอาลองจับดูครับเอาจับดูจับสี่นะ อ่ะมานี่นะเดี๋ยวเอาจับใส่ตรงนี้ก็ได้ จับใส่ตรงนี้ดีกว่าผมว่ามามาจับใส่ตรงนี้นะ อ่า จับนะครับจับจับ สี่อะไรดีนะครับ อ่าจับที่สี่ห้านะครับ สี่ห้าโอ้ปากกาใหม่ซะด้วยเลย ถอดด้ามเลยนะครับ สี่แปดนะครับอ่าจับแล้วนะครับ สี่เจ็ดนะครับอ่าจับให้แล้วนะครับสี่เจ็ดแล้วนะครับ จับให้ห้าแปดนะครับ ห้าเจ็ดนะครับ แล้วก็จับที่แปดเจ็ดนะครับอ่าจับได้เท่านี้นะ ใครชอบเบิ้ลก็ไปเบิ้ลเองก็แล้วกันนะอันนี้คือจับให้นะครับจับให้แล้วนะครับจับให้แล้วนะ จะมาบนจะมาล่างก็ไม่รู้นะครับไม่รู้เหมือนกันนะอืม นะเอา ใครชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับใครชอบตัวไหนก็จัดไปนะ สังเกตแล้วก็ชอบสี่ก็ว่ากันเลขสี่ชอบห้าก็ว่ากันเลขห้านะครับอ่ะ มามันสวยจริงๆและงามจริงๆก็คือตัวนี้เลยนี่ นี่ สวยงามจริงๆเลยนี่สวยงามจริงๆชอบไหม <laughs> นะครับหนึ่งธันวานะ อ่าเขียนอีกครั้งหนึ่งธันวา หกสิบแปดนะครับนะเอา ใครอยากตามชุดนี้ก็ลองตามนะเป็นสูตรใหม่นะครับสูตรพระเอกนะครับพัฒนาใหม่นะอืม พัฒนาใหม่จากสูตรพระเอกนะครับแอดกมลนะครับ แจ่มใสนะครับ หรือเฟซหรือ YouTube นะครับ อ่า YouTube ก็หวย ไทยกมล นะ สองช่องนะครับโอเค กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วย